บัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องตน้นก็ขอให้ทุกทุกท่านตั้งใจนอกน้อมนมัสการพระภูมิพระภาค อรหันตสสมมาสมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งประธรรมและประสงค์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมได้แสดงสติปัฏฐาน มาโดยลำดับจับแต่หมวดกายเวทนาหมวดจิตมาถึงหมวดธรรมะอันหมวดธรรมะซึ่งเป็นที่ตั้งของสติพิจารณาพระบรมศา,ศาสดาได้ทรงสอนให้กำหนด นิวรณ์ในจิตพร้อมทั้งการละนิวรณ์อันเป็นฝ่ายอากุศลลธรรมธรรมะที่เป็นอกุศลจากนั้นก็ได้ทรงสอนให้ตั้งสติกำหนดขันห้ากำหนดอาญตนะภายในภายนอก กับทั้งสัญญาต์คือความผูกจ,จิตใจอยู่ในอาจตนะเหล่านี้ขันห้าและอาจตนะภายในภายนอกเป็นหมวดอัพยากตธรรมธรรมะลกลางๆไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศลเป็นวิบากคัน เป็นวิบากอาจตนะซึ่งบุคคลได้มาจากชนะก,กรรมกรรมที่ให้เกิดมาและพระพุทธองค์ได้ทรงสอนให้กำหนดพิจารณาขันห้าอาจตนะภายในภายนอกอันเป็น วิบากขันวิบากอายตนะเป็นอัพยากตกรรมอัพยากตธรรมธรรมะที่เป็นกลางๆและได้ทรงสอนให้กำหนดจับสังโยชน์อันบังเกิดขึ้นในจิตอาศัยอายตนะทั้งสองนั่น และสัญญชนี้ก็เป็นายอากุศลธรรมธรรมะพี่เป็นอกุศลอันแสดงว่าสัญญ์ซึ่งเป็นอกุศลธรรมนี้อาศัยอาจตนะนี้เกิดขึ้นไม่ใช่อื่นจึงได้ตรัสสอนให้มีสติกำหนดตัวสัญญ์ซึ่งเกิดขึ้นในจิต และกําหนดดับสัญญาตที่บังเกิดขึ้นในจิตจากนั้นก็ตรัสสอนให้ตั้งสติกําหนดในโพธชงอันเป็นฝ่ายกุศล,ลธรรมธรรมะที่เป็นกุศลและแม่โพธชง อันเป็นฝ่ายกุศล,ลธรรมนี้ก็กล่าวได้ว่าอาศัยสัญญน์ก็กล่าวได้ว่าอาศัยอายุตนะบังเกิดขึ้นอีกเหมือนกันและก็กล่าวได้ว่าอาศัยขันห้าบังเกิดขึ้นด้วยและต่อจากนั้นพระพุทธองค์ จึงได้ทรงแสดงสัจธรรมคืออริยสัจทั้งสอันเป็นที่ตั้งแห่งยานคือความอย่างรู้ซึ่งผู้ปฏิบัติในสติปัฏฐานเมื่อตั้งสติกำหนดมาโดยลำดับสติปัฏฐาน เลื่อนขึ้นเป็นโพชงก็ย่อมจะได้วิชาหรือญาณคือความอย่างรู้ในอริยสัจทั้งสี่อันแด้เกิทุกข์ทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ทุกขนิโรธความดับทุกข์และทุกขนิโรธคาไมนีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อันการปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นย่อมปฏิบัติได้เป็นอนุปุพภะปฏิปทาคือข้อปฏิบัติโดยลำดับแม้ว่าจะจับปฏิบัติในลมหายใจเข้าลมหายใจออก ทำสติในลมหายใจเข้านำลมหายใจออกอันเรียกว่าอาตาอาณาปานสติอันนับเข้าในหมดกายเมื่อได้สติเป็นสติปัฐานขึ้นก็จะได้สติที่เลื่อนขึ้นมาโดยลำดับเองคือทำมาปฏิบัติจะเลื่อน ชั้นขึ้นไปเองโดยภูปฏิบัติเป็นภูประคองสติแม้ในลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกนี้เมื่อสติตั้งเป็นสติปัญานกายก็จะปรากฏคือตัวลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกเองเวทนาก็จะปรากฏคือตัวความรู้ ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกอันเป็นความรู้เสวยจิตก็จะปรากฏคือจิตที่มีสติตั้งอยู่ในตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกและในความรู้รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่เป็นความรู้สวยธรรมะก็จะปรากฏ หากเป็นนิวรณ์ซึ่งเป็นอกุศลธรรมนิวรณ์นี้ก็จะปรากฏและเมื่อสติตั้งกำหนดอยู่นิวรณ์ก็จะดับและเมื่อนิวรณ์ดับขันห้าอันเป็นที่ตั้งของทั้งสติและทั้งนิวรณ์และ ั้งเป็นส่วนประกอบในการปฏิบัติก็จะปรากฏเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณรวมเข้าก็เป็นนามรูปดังที่เรียกว่ากายใจรูปก็เป็นกายนามก็เป็นใจกายใจก็จะปรากฏและ อาจตนะก็จะปรากฏอาจตนะก็คือตากับรูปที่ประจวบกันอยู่หูกับเสียงที่ประจวบกันอยู่จมูกกับกลิ่นที่ประจวบกันอยู่ลิ้นกับรสที่ประจวบกันอยู่กายและโพธะะสิ่งที่กายถูกต้องที่ประจวบกันอยู่มนโนคือใจ และธรรมะคือเรื่องราวที่ประจวบกันอยู่ก็จะปรากฏและตัวสัญญาตก็จะปรากฏขึ้นแก่ความรู้ในขณะที่อายจนะภายในอายตนะภายนอกเหล่านี้ประจวบกันสัญญาตที่ปรากฏขึ้นแก่ความรู้นี้ต่างจากสัญญาตที่ บางเกิดขึ้นแต่ไม่ปรากฏแก่ความรู้ภูมิที่ยังไม่ได้ปฏิบัติให้ได้สตินั้นเมื่ออาจตนะภายในอาจตนะนอกภายนอกประจวบกันย่อมเกิดสัญญาตคือความโูงอยู่เสมอแต่ไม่ปรากฏแก่ความรู้สัญญาต์กินครอบงำได้ เมื่อสัญญาตครอบงำได้อาจตนะเองก็เป็นสัญญาตขันห้าเองหรือนามารูปก็เป็นสัญญาตไปหมดซับซ้อนกันและก็ปรากฏสืบเนื่องไปเป็นนิวรณ์ได้ทุกข้อแต่ผู้ปฏิบัติทำสติปัฏฐานนั้นเมื่อได้สติปัฏฐานสัญญาตจังป,ปรากฏแก่ความรู้ ว่าสัญญต์เกิดและเมื่อปรากฏเกิดความรู้สัญญต์ก็ดับจึงเห็นเกิดดับของทั้งอายตนะภายในภายนอกกับทั้งของสัญญ์เพราะปรากฏแก่สติที่กำหนดอยู่และเมื่อเป็นดังนี้ สติที่กำหนดดูอยู่ดังนี้ก็เลื่อนขึ้นเป็นสติสัมโพชฌงชเป็นสติที่ประกอบด้วยปัญญาคู่กันไปกับปัญญาและก็เลื่อนขึ้นเป็นธรรมวิจยะสัมโพชฌงชวิจัยธรรมเลือกเฟ้นธรรมก็คืออาจตนะภายในภายนอกที่ประจบกันปรากฏ สัญญา์ที่เกิดขึ้นปรากฏสัญญา์ที่ดับไปปรากฏรู้ว่านี่เป็นอาจจะระภายในภายนอกนี่เป็นสัญญา์เกิดนี่เป็นสัญญา์ดับธรรมวิจัยเลือกเฟ้นธรรมก็คือมองเห็นธรรมะที่มันเกิดขึ้นในจิตนี้เองรู้จักว่านี่เป็นกุศลนี่เป็นอกุศล นี่เป็นอัพยากัตรธรรมรกลางๆตัวอายจะาภายในภายนอกนี่เป็นอัพญากัตรธรรมกลางๆสัญญาที่บังเกิดขึ้นเป็นอกุศลสืบไปเป็นนิวรณ์ก็เป็นอกุศลและตัวสติปัฏฐานที่ดูอยู่มองเห็นอยู่เลือกเฟ้นอยู่นี่เป็นตัว กุศลกุศลธรรมกุศลธรรมก็ตัดทนะกุศลธรรมันยอดก็กดับไปธรรมวิจยะสัมโพธิ์ถึงจึงมองเห็นธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นและที่ดับไปในจิตและเมื่อเป็นดังนี้จึงได้มีวิริยะสัมพโพธิ์ชงซึ่งเป็นตัว ความคมกล้าของปัญญาของสติซึ่งตัดอกุศลได้ฉับพลันยิ่งขึ้นและทำให้สติปัญญาคมกล้ายิ่งขึ้นปรากฏขึ้นเป็นไปเองจนถึงปัญญาที่คมกล้านี้เป็นเครื่อง ห้ามม่ให้สัญญชน์บังเกิดขึ้นซึ่งจะต้องตัดคือว่าสัญญชน์เป็นฝ่าย,ายพ่ายแพ้ไม่กล้าโผล่ขึ้นมาขันห้าก็เป็นไปอาจันะภายในภายนอกก็เป็นไปไม่ต้องหลับตาหลับหูเป็นต้น ก็คงลืมตาดูอะไรหูได้ยินอะไรแต่ว่าสัญญาณไม่เกิดด้วยกำลังของปัญญาพร้อมทั้งสติที่คมกล้าแปลว่าไม่กล้าโผลน่ะดังนี้เป็นลักษณะของวิริยะสัมโพชฌงและเมื่อเป็นดังนี้จิตก็ได้รับการชำระฟอกล้างขัดเกลา ให้บริสุทธิ์พุทธผ่องจึงได้ความเบิกบานมันเกิดจากความบริสุทธิ์พุทธผองปรากฏเป็นสติสัมโพชงอันมีลักษณะที่อิ่มใจเบิกบานใจพองใสใจเพราะเหตุว่าบรรดาเครื่องเศร้ามอง ตกลงไปจากจิตไม่ทําให้จิตเศร้าหมอง <c oughs> จิตก็ผ่องใสเบิกบานอิ่มเอิบดูดเดิมอยู่ในธรรมปฏิบัติยิ่งขึ้นไป <c oughs> เป็นปีติสัมโพชงและเมื่อเป็นดังนี้ก็เลื่อนขึ้นเป็นปัสสธิสัมโพชง <c oughs> คือสงบ มีสุขทั้งทางใจทั้งทางกายสมาธิสัมโพชฌงคือตัวสมาธิเองก็ตั้งมันแนวแน่ยิ่งขึ้นประกอบด้วยความที่จิตสงบบริสุทธิ์ไม่ฟุ้งซ่านไปไหนตั้งสงบอยู่ และเมื่อเป็นดังนี้จิตก็เพ่งกำหนดอยู่ในภายในไม่ออกไปภายนอกรู้อยู่ในภายในจิตที่ตั้งสงบอยู่ในภายในรู้อยู่ในภายในนี้เป็นอุมเบกขาสัมโพชฌงเป็นจิตที่วางคือไม่วุ่นวาย จับโน่นจับนี่เป็นจิตท,ที่เฉยคือไม่กำเริบฟุงสานสงบอยู่ในภายในแต่ว่ารู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ในภายในรู้อยู่เห็นอยู่สงบอยู่บริสุทธิ พุดพองอันเป็นลักษณะของอุเบกขาสัมโพชงฉะนั้นอุเบกขาคือความที่รู้อยู่ดูอยู่ในภายในนี้จึงดูรู้อยู่ในตัวสมาธิของจิตเองดูรู้อยู่ในความตั้งมั่นของจิต ในสมาธิของจิตจึงดูจึงรู้ทั้งตัวสมาธิคือตัวความตั้งมั่นของจิตทั้งอารมณ์ของสมาธิสมาธิตั้งอยู่ในอะไรก็รู้ตัวสมาธิคือตัวตั้งอยู่ก็รู้เป็นความที่รวมพลังของความรู้อยู่ในจุดอันเดียว ซึ่งมองเห็นทั้งหมดเหมือนอย่างว่าตารวมอยู่ในหน้าปัดของนาฬิกาทุกๆอย่างที่อยู่ที่หน้าปัดของนาฬิกาก็มองเห็นหมดเข็มนาฬิกาก็มองเห็นตัวเลขที่เป็นวงสําหรับบอกเวลาก็มองเห็นทุกๆอย่างในจิตก็ปรากฏอยู่ในความรู้ความเห็นทั้งหมด เมื่อเป็นดังนี้เมื่อน้อมจิตที่ประกอบด้วยอุเบกขาไปเพื่อรู้ในสิ่งที่ปรากฏอยู่ในจิตนั้นจึงย่อมจะเห็นอริยสัจได้จะเห็นทุกข์จะเห็นสมุทยัยจะเห็นนิโรธจะเห็นมรรคก็เพราะว่าเมื่อปฏิบัติได้สติปัฏฐานได้โพชฌงมาโดยลําดับ จนถึงอุเบกขาสมโพธชงดังนี้ตัวสมาธินั่นเองนอกจากเป็นตัวที่เป็นความตั้งมั่นแน่วแน่ของจิตแล้วยังเป็นตัวรวมแห่งที่ตั้งของปัญญาทั้งหมดเมื่อสรุปลงแล้วขันห้านามรูป ก็อยู่ในสมาธินี้เพราะฉะนั้นเมื่อน,น้อมจิตไปเพื่อรู้จึงมองเห็นนามารูปมันเป็นตัว,วิิปัส,สนาภูมิทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุก์ก็ย่อมปรากฏขึ้นสภาวะทุกข์ก็ย,ย่อมจะปรากฏชาชารามรณะมกินนกกทุกข์ก็ย,ย่อมจะปรากฏโศก,กะปริเทวะเป็นต้นและ ทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกปรากฏขึ้นดังนี้ธรรมดาที่ปรากฏขึ้นมันเป็นทุกขตาอนิจตาอนัตตาก็จะปรากฏขึ้นตัณหาที่ซ่อนอยู่ก็จะปรากฏขึ้นเป็นตัวทุกขสมุท,ทยัยการปฏิบัติมาที่เป็นตัวทุกขนิโรธก็จะปรากฏขึ้นข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติมา รวมเข้าเป็นมัรคสัจจะก็จะปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงญาณในอริยรสัจสืบต่อและเมื่อเห็นทุกข์ก็คือดวงตาเห็นธรรมดังที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเห็นทุกข์ดังนี้สมุทัยก็จะย่อมดับเป็นตามกำลังของปัญญาปรากฏเป็นทุกข์นิโรธความดับทุกข์ข้อปฏิบัติมาก็เป็นมั่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงชี้แจงว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือทุกขสมุทยัยอะไรคือทุกขนิโรธอะไรคือมัคทั้งทุกข์ทั้งทุกขสมุทยัยทั้งทุกขนิโรธนั้น ก็ตรัสแสดงยกเอาอายตนะภายในภายนอกนี่แหละขึ้นเป็นโดยลำดับตัวอายตนะภายในภายนอกเองนั่นเป็นตัวทุกขสัจจะและก็อาศัยอายตนะภายในภายนอกนี่แหละเป็นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ของสมุท,ทยัยสุมุทัยก็เกิดขึ้นที่นี่และเมื่อสมุทัยดับเป็นนิโรธ นิโรธก็มักเกิดขึ้นที่นี่เองเหมือนกันไม่ใช่ที่ไหนทั้งหมดนี้ก็รวมอยู่ในตัสมาธิซึ่งประมวลไว้ในจิตนี้เองซึ่งอาศัยอุเบกขาคือความเข้าไปเพ่งดูเพ่งให้รู้ให้เห็นอยู่ภายในนี้ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาว่าอะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นสมุท,ทยัยอะไรเป็นนิโรธอะไรเป็นมรดยลำดำับ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสุดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป